ลูกค้าหนูก็ได้ อยากได้หลายเด้ <laughs> แจกไม่ได้ แจกไม่ได้ เดี๋ยวช่องบิน เดี๋ยวช่องบิน คือเว้าถูกแท้ <laughs> กำลังจะไปร่มเกล้า อ๋อ ตลาดอะไรนะครับ ตลาดวีมาร์เก็ต น่าจะมีคนรู้จักเยอะมั้ง หน้านิคมลาดกระบังอะ ใช่ไหม รู้จักไหมคะ น่ารักอะ ขอบคุณค่ะพี่ ไปเชียร์บอลแล้วแวะเดินตลาด คุณแซวกันครับ หึ ทำไมต้องแซวคะ ขายอะไรไหมคะ ขายส้มตำค่ะพี่ ขายตำบักหุ่ง ติดตามกลับแน่ ได้บ่ครับ ครับผม สวัสดีครับ ไปรอนะครับที่ตลาด โอเคครับผม กุ๊กไก่เจ้าของ ตามกลับแน่ เดี๋ยวหนูว่างหนูเข้าไปดูเนาะ หนูไม่ค่อยได้เข้าไปดูเลยอะ เดี๋ยวเสร็จธุระจะไปหา โอเคครับพี่ ตลาดน้ำใช้นะครับ สวยน่ารักครับ ตลาดน้ำใช้อยู่ไหนอะพี่ อยู่ไสครับนี่ ตอนนี้อยู่บางน้ำเปรี้ยวค่ะพี่ ใกล้บ้านผมเลยครับ พี่อยู่ไหนอะ แซ่บบ่จ้า ต้องลอง ต้องลอง ตลาดน้ำใช้อยู่ไหนอะพี่ หนูไม่รู้จัก หนูเคยได้ยินอยู่นะ ตลาดน้ำใช้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่คำลอง แถวไหนอะ หนูอ่านคอมเมนต์ไม่ทัน โทษทีนะพี่ มันเร็วอะ มาชน มาส่งบุรีรัมย์เด้อ บ่ไปดอกบุรีรัมย์ ซังบุรีรัมย์ นิคมมันใหญ่ นิคมมันใหญ่ลาดกระบัง อ๋อ ผมโคราช โอ้ย หนูอ่านบ่ทันไปแล้ว สวัสดีพี่เคล มาขายข้างกัน บอกแค่พิกัดร้านก็พอ หน้านิคมลาดกระบังไง หน้านิคมลาดกระบัง บอกแค่นั้น ซังเป็นบางคนเด้อ คนบุรีรัมย์เด้อ บ่ได้ซังทุกคน <laughs> เปิดร้านส้มตำแซ่บเด้อร้านนี้ แม่นบ่ เคยไปบ่ ลาดกระบัง 14/3 มะละกออวบแท้ครับ <laughs> แม่นบ่ มะละกออวบอะ พี่ชายหนู หมูกระทะบอก หนูอ่านไม่ทัน ขอโทษด้วยนะคะ มันบางทีมันคอมเมนต์มันรัวๆๆ ขึ้นเลยอะ อ่านไม่ทัน พิมพ์มาใหม่เนาะ ซื้อส้มตำแน่ 50 ครก มาเลย ส้มตำไปทานเลย ตำเผื่อแน่เด้อ โอเคค่ะพี่ จะไปอุดหนุน มาอีหลีบ่ ตลาดน้ำใช้แถวๆ วัดลานบุญครับ อ๋อ ต้องถามพี่นะ เพราะว่าหนูก็ไม่รู้จัก เดี๋ยวต้องถามพี่ชายก่อนว่าใช่ไหม นิคมลาดกระบังผมบ่เคยไปจักเทื่อเลยครับ อ๋อ เดี๋ยวเปิดร้านแล้วไปเที่ยว โอเคค่ะ สวัสดีครับ น้องทำอะไร น้องขูดมะละกอค่ะพี่ ตำมื้อนั้นใส่น้ำตาลหลายหวานจ่อย <laughs> พี่มาซื้อหนูนำหนูบ่ พี่ชายหมูกระทะครับ จะได้ตำใหม่วันนี้ ตำมะละกอขาวนะครับ โอนพร้อมเพย์ มาเลยโอนมาเลย ทักมาหาหนูข้างหลังเลย ความนัวถึงบ่ครับ ต้องชิมนะคะ นครนายกนี่เอง นครนายกไกลไป ส่งหาดใหญ่ไหมครับ โอ้ยไกลเกิน สวัสดีครับ ติดตามจากชุมแพโอ้ยอยู่ใกล้ๆกันเลยชุมแพหนูอยู่สีชมพูเดี๋ยวมื้อนี้ข่อยไป แก้มือไหมแม่นบ่มาบ่เคยมาซื้อน้ำหนูบ่พี่บ่บอกหนูเนาะเคยมาบ่พี่อะไรเนี่ย ครับผมสวัสดีครับผมบอกหนูจะกินรสไหนกินเปรี้ยวหวานแซ่บนัวก็ต้องบอกหนูเดี๋ยวไม่เอาหวานเนี้ยหนูก็จะลดหวานให้ลูกค้ารอนานแล้วครับ <laughs> ไม่รอไม่นานหรอกหนูไปขายบ่าย 3นั่นแหละเห็นไหมคะโมเยอะใช่ไหมเนี่ย <laughs> แม่ค้ากับบ่มีหมู่เนาะแม่ค้ากับบ่มีแฟนบ่มีหมู่เนาะก็ขอเว้านำแหน่จะได้บ่เหงาเนาะอยู่คนเดียวก็เหงาดิส่งในครับ101โอ้ไกลโพดทักเลยนะครับวันอาทิตย์จะไปอุดหนุนครับ ผมจะไปบางน้ำเปรี้ยวฝนตกนี่ฝนตกวันนี้ น้องสาวสวัสดีอยู่ใส่เนาะอยู่ลาดกระบังค่ะพี่ร้านอยู่ไหนครับอยู่ลาดกระบังครับพี่หนูอ่านไม่ทันโทษทีนะคะขอบคุณที่ติดตามนะคะพี่ก้าวอยู่ไหมเนี่ย จริงเหรอครับที่ว่าบ่มีแฟนเอาจริงจริงหนูไม่มีแฟนหนูไปตามกับพี่หนูนะบางทีเขาเข้าใจคิดว่าเป็นแฟนหนูนะพี่ถึงไม่ค่อยมีใครกล้ามาจีบหนูหรอกเว้าคือคักบ่มีแฟนเอาอีหลีทรงแน่สีชมพูโอ้สีชมพูกันเลยอยากมีแฟนไหมคะครับ <laughs> แม่นบ่น่ารักขอบคุณค่ะมื้อนี้บ่มีโอพอดีเลยเดี๋ยวไปซื้อน้ำอีกนะครับบอกเลยด้วยว่าพี่สิไปบอกเลยด้วยว่าพี่ตามหนูมาจาก TikTok นะหนูจะให้พี่หลายๆเลยมาเที่ยวโคราชบ่ไปโคราชสั่งโคราช <laughs> ฟังเป็นบางคนเด้บ้านดงร้านอยู่ซอยใดครับซอยแรกเลยอยู่หน้าวัดบ้านใดครับขอนแก่นอยู่สีชมพูค่ะพี่อ้ายก็รวยเนาะขายอยู่ที่ไหนครับอยู่ลาดกระบังค่ะน้ำปานนี้บ่เหลือ <laughs>